นี้ท่านประธานครับ ผมเกิดในยุคฝรั่งเขาเรียกกันว่าเบบี้บูม ซึ่งท่านประธานก็คงจะทันยุค sixty วัฒนธรรมของชาติไทยในสมัยก่อนเนี่ยเราจะได้ดูละครดูโขนดูหนังดูหนังตะลุง ท่านประธานครับปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงวัฒนธรรมตั้งงบแต่ละปีหลักพันล้านบาท แต่วัฒนธรรมของชาติ ผมไม่เห็นมีอะไรที่จะกระเตื้องขึ้นเลย เด็กใส่ชุดไทยก็ถูกมองด้วยสายตาแปลกๆแทนที่วัฒนธรรมของชาติจะได้รับการพัฒนา ของงบประมาณเฉลี่ยปีละ ห้าพัน ล้าน สิบ ปีก็ ห้าหมื่น ล้านท่านประธานครับแต่ก็เปลี่ยนแปลงแบบสารวันเตี้ยลงเตี้ยลง ผมจะอธิบายอย่างนี้ท่านประธานครับ ผมเป็นผู้แปลโทษครับเป็นผู้ที่สงวนความเห็นปรับลดไว้เนี่ยนะครับ เนื่องจากแผนยุทธศาสตร์ของชาติในการปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรม สัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นทวิตเตอร์แน่นโซเชียลครับเนื่องจากพณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด่าเด็กว่านิสัยไม่ดีนี่ผมพูด น่ารักที่สุดเลยนะครับจริงๆน่ากลัวกว่านั้นที่ท่านพูด ท่านบอกว่าเด็กเอาความรุนแรงมาจากไหน ผมก็เลยบอกครับว่า เด็กมีความรุนแรงนะไม่ใช่แปลกหรอกครับเพราะวัยรุ่นเขาเรียกว่าวัยฮอร์โมนท่านประธานครับ วัยรุ่นมันเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ แล้วเวลามันทำอะไรเนี่ยมันก็ดูผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง เพราะฉะนั้นกระทรวงวัฒนธรรมต้องพัฒนาเรื่องพวกนี้ ท่านประธานที่เคารพครับอย่าไปว่าเด็กครับมันต้องว่าผู้ใหญ่ว่าทำวัฒนธรรมของชาติให้เด็กทำแบบนั้นเนี่ยมันเอาตัวอย่างมาแบบไหน ท่านประธานครับสมัยเด็กๆผมเป็นนักดนตรีไทยนะท่านประธานอาจจะไม่ทราบผมเห็นท่านประธานเป็นจิตรกรเขียนเนี่ยนะ ผมตีโทนลามานาติงโต๊ะติงติงติงตังติงตัง ผมเป่าขลุ่ยท่านประธานครับผมเป็นนักร้องนำวงต้นข้าว เลิกเล่นตอนอายุสิบขวบเพราะเพื่อนล้อ เพื่อนมันไปเล่นดนตรีฝรั่งมันตีกลองมันเล่นกีตาร์มันเป่าแทมเป็ต ไอ้ผมนี่เป่าขลุ่ยตีโทนลามานา ก็เลยไม่ได้เล่นตั้งแต่บัดเดี๋ยวนั้นมาจนถึงบัดเดี๋ยวนี้ท่านประธานครับ ผมก็เลยจะตอกย้ำว่ากระทรวงวัฒนธรรมที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำให้วัฒนธรรมของชาติมันมีความเป็นอยู่แล้วอยากทำใช่ไหม ท่านประธานเคยไปญี่ปุ่นใช่ไหมครับโอ้โหใส่กิมิโนเดินก็ตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งน่ารักอ่ะ ผู้ชายก็แต่งตัวดีมีวัฒนธรรม ไปกรุงโซลเกาหลีใต้ก็เห็น ไปอินโดนีเซียไปบาหลีเห็นวัฒนธรรมของชาติเขา ทุกวันนี้มีแต่คอรมอฮะใส่เสื้อติดกระดุมคอราชปาแตนวันจันทร์เนี่ย หลังๆนี่วันจันทร์ให้ข้าราชการใส่เครื่องแบบอีกโอ้โห วัฒนธรรมของชาติตรงไหน นี่ถ้าเกิดผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะท่านประธานครับผมจะให้ข้าราชการแต่งชุดไทยใครมาแต่งชุดไทยมาทำงานเอาไปสองขั้น เห็นไหมฮะ ผู้นำภาษาอังกฤษเขาเรียก opinion leader เป็นผู้นำองค์กรของรัฐ ทุกวันนี้เห็นแต่ภาพข่าวครม.ใส่เสื้อราชปาแตนวันจันทร์ หลังๆนี่วันจันทร์ก็ไม่ใส่แล้ว ว่าไปใส่ข้าราชการชุดสีกากีกัน ท่านประธานที่เคารพครับ หน่วยงานเนี่ยนะครับที่ผ่านมาในรอบหลายปีมีปัญหามากมายครับยกตัวอย่างเช่นเยาวชนขาดการรัก ในวัฒนธรรมของชาติ ก็เราใช้วิธีล้าหลังตลอดครับสอนตั้งแต่มัธยมท่องสูตรคูณท่องอาขยาน นะเล่นดนตรีไทยเด็กก็เล่นไปเท่านั้นแหละครับกลับบ้านก็เปิด YouTube ดูหมด มันดูฝรั่งหมดแล้วมันรับโย่ เนี่ยนะฮะแล้วเอาเงิน ห้าพัน กว่าล้านบาทไปทำอะไรท่านประธานครับต่อมาอะไรฮะ โบราณสถานศาสนสถานไม่ได้ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มเท่าไหร่นัก ท่านลงไปเดินเลยครับถ้าไม่เจอขยะ สักชิ้นหนึ่งเนี่ย ให้มาเหกเข่าจิรายุอ่ะ ท่านประธานครับนอกจากนี้ครับนักท่องเที่ยวมาเมืองไทยเดี๋ยวเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาทำอะไรครับภูเก็ตไปดูรำมโนราเหรอครับ ไม่มีหรอกท่านประธานครับส่วนใหญ่ก็ไปเที่ยวดูโคโยตี้บ้างอาโกโก้บ้างเที่ยวผับดื่มบาร์เบียร์กันปิดตีสี่ตีสาม เนี่ยนะกระทรวงวัฒนธรรม ดึงนักท่องเที่ยวมามันต้องมากินอาหารไทยดูโชว์ไทยมีลำท่านประธานผมเคยไปภูฏานนะ โอ้โหไปนี่ผมยังอินเลยนะเนปาลผมก็เคยไปผมชอบไปประเทศพวกนี้ เขาก็เอาวัฒนธรรมมาโชว์นะมีดอกไม้มาเสียบที่หูนักท่องเที่ยวกลับไปเรารู้สึกเราอยากจะไปดูรำของเขาอะมากกว่าจะไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ท่านประธานครับ ประเด็นต่อมาที่ผมจำเป็นต้องตัดกระทรวงนี้ในวาระสอง สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยท่านประธานครับ ไม่มีการนำทุนทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ท่านประธานครับไอ้เท่งเนี่ยโอ้ผมชอบนะผมคนกรุงเทพนะท่านประธานครับสมัยก่อนหนังขายยาก็จะมีหนังตะลุงต้องมีหนังตะลุงต้องมีหนังขายยา เดี๋ยวนี้กลายเป็นไอ้เท่งเป็นเป็นอะไรฮะ วัฒนธรรมของท่านประธานภาคใต้ มีเพลงบินหลาบินมาวัฒนธรรมภาคเหนือมีอาจารย์จรัญมโนเพชรภาคอีสานมีศิลปินมากมายหลากหลายภาคกลางเยอะแยะ รัฐบาลพูดแต่เรื่องวัฒนธรรมใช้เงินจำนวนมากแต่ทำอะไรบ้างครับ ประเด็นต่อมาท่านประธานครับ ศิลปะการแสดงของไทยเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะตกไปอยู่แถวแถวพัทยา ทำเพื่อเรียกให้นักท่องเที่ยวเข้าไปดูขายบัตรเท่านั้น รัฐบาลส่งเสริมอะไรครับศิลปะแบบสื่อผสมมีไหมท่านประธานครับท่านประธานเคยเดินไปต่างประเทศนะฮะเดินทางไปต่างประเทศ ไปดูที่สเปนเขาโชว์ลำฟลามิงโก้เขาเอาแสงสีเสียงอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายเอ้ยดูแล้วมันน่าตื่นเต้นแต่ถ้าไปดูการแสดงของไทยแบบกระทรวงวัฒนธรรมจัดเตรียมหมอนไปด้วยเพื่อหลับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะแล้วเบิกเงินของงบประมาณแผ่นดินไป ห้าพัน หกพัน ล้านบาท ท่านประธานครับ เยาวชนทุกวันนี้กลับบ้านเขาเล่นเกม เขาไม่มีจุดส่งเสริมยิ่งโดยเฉพาะปัจจุบันที่มันใช้ออนไลน์กันเยอะแยะมากมายเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เข้าเล่นเกมแหละ วัฒนธรรมของชาติแทบจะไม่เห็น เด็กถามบอกพ่อซอคืออะไรอ๋อซอเขาว่าสีให้ควายฟังมั้งลูกเด็กไม่รู้จักอะท่านประธานครับ ประเด็นสุดท้ายครับ ผมเนี่ยเป็นคนชอบดูหนัง ผมดูหนังไม่ทันมิตรชัยบัญชาแต่พอดูหนังของเขาครับกระทรวงวัฒนธรรมมี อุตสาหกรรมภาพยนตร์ มีหอภาพยนตร์อยู่แถวแถว ฝั่งธนบุรี พุทธมณฑลสายสองสายสามท่านประธานครับ ไม่ได้รับการรณรงค์งบประมาณอย่างจริงจังครับผมไปดูมากับตัวเลยนะฮะเป็นห้องภาพยนตร์มีมิตรชัยบัญชามี หุ่นมีอะไรเยอะแยะมากมาย ภาพยนตร์คือวัฒนธรรมของชาติทุกวันนี้เราถ่ายรูปอยู่ในมือถือบางคนเนี่ยในมือถือ เถียงไหมครับในมือถือท่านเนี่ยมีรูปต่ำกว่าหนึ่งหมื่นรูปไหม สมัยก่อนท่านประธานเราต้องไปปริ้นเราต้องไปอัดรูปเราดูภาพยนตร์เดี๋ยวนี้ลบปุ๊บหายแล้ว จริงๆถ้ามีเวลาผมจะอยากเตือนสติให้กระทรวงวัฒนธรรมได้ทำงานครับ สุดท้ายแล้วที่ผมอภิปรายไปเนี่ยอยากให้วัฒนธรรมของชาติกลับมาน่ารักถ้าท่านประธานช่วยดำรินะครับให้สมาชิกสภาประชุมกันสักวันหนึ่งใส่ชุดไทยเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ชฎามาโชว์ท่านประธานครับขอขอบพระคุณครับ